สวัสดีและทักทายเพื่อนๆที่ติดตามกันใน YouTube Channel ช่องวิเคราะห์บอลวันนี้ by บอลเด่นนะครับ วันนี้วันอังคารที่ สิบเก้า ธันวาคมคัดทีเด็ดมาแนะนำเพื่อนๆ หก คู่ด้วยกันนะครับ มีคู่เด่นบอลถ้วย วันนี้ตีสามเชลซีเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์พบกับนิวคาสเซิลด้วยนะครับ ขออนุญาตเริ่มต้นคู่แรกกันเลยนะครับ ที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ วันนี้เชลซีจะเปิดบ้านพบกับนิวคาสเซิลแล้วต่อทีมเยือนด้วย rate ครึ่งลูกเลยนะครับ over under ที่ สอง ลูกครึ่งควบ สาม วันนี้เชลซีมีหลาย rate เลยนะครับ ต่อครึ่งลูก ต่อปอ ต่อ rate ครึ่งควบลูก ส่วนใหญ่เป็นเจ้าบ้านต่อทั้งสิ้นนะครับ ผลงานในลีก นิวคาสเซิลทีมเยือนดีกว่า หก เกมหลังสุดนิวคาสเซิลเก็บแต้มได้มากกว่าเชลซีนะครับ ชนะ สาม แพ้ สาม แล้วก็พวกเขาอยู่อันดับที่ หก ส่วนเจ้าบ้านเชลซีอยู่อันดับที่ สิบ เพิ่งชนะมาด้วย ผลงานในลีก หก นัดหลังสุดชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม นิวคาสเซิลออกนอกบ้าน แปด นัด ชนะเกมเดียวแพ้ ห้า เสมอ สอง ถือว่าไม่ดีนะครับ สถิติเชลซีส่วนตัวเจอนิวคาสเซิลเชลซีสู้นิวคาสเซิลไม่ได้มา สี่ นัด แล้วนะครับ ตั้งแต่ปลายปี สองพันยี่สิบสอง ทั้งเหย้าทั้งเยือนเชลซีเองยังไม่ชนะนิวคาสเซิลเลย ตลอด สอง ปีแล้วก็เก็บเอเชียนลีกไม่ได้ติดต่อกันมา ห้า นัดติดบอลส่วนใหญ่เป็นบอลต่ำนะครับ นัดล่าสุดเชลซีไปเยือนนิวคาสเซิลถึงบ้าน ก็ต้องบอกว่านิวคาสเซิลกดเชลซีมา สี่หนึ่ง ก็ถือว่าเป็นสกอร์ที่ค่อนข้างขาดนะครับ เชลซีเองก็เพิ่งเอาชนะเชฟฟิลด์มานะครับ เมื่อวันที่ สิบหก ที่ผ่านมามีเวลาพักไม่เยอะ rate ต่อ สอง ลูกควบ สอง ลูกครึ่งเอเชียนกับยังหลุดเป็นนัดที่ สาม เกมเยือนนอกบ้านผมว่าเชลซีไม่ดี แต่ว่าในบ้านเชลซียังเป็นทีมที่แข็งแกร่งอยู่นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง win loss เชลซีเก็บชัยชนะมาโดยตลอด ส่วนนิวคาสเซิลเองเพิ่งเปิดบ้านอัดฟูแล่มมา สามศูนย์ ผลงานฮอตต่อเนื่อง แต่ว่าเกมเยือนเชลซีอ่าทันโทษนะครับ เกมเยือนนิวคาสเซิลเองก่อนหน้านี้ สอง นัดไปเยือนเอฟเวอร์ตันแล้วก็ไปเยือนท็อตแนมฮอตสเปอร์ แพ้มาทั้ง สอง เกมเลย วันนี้ต้องมาเจอเชลซีที่ สิบ นัดหลังสุดยิงประตูเฉลี่ยเหนือกว่านิวคาสเซิลนะครับ แล้วก็ rate ต่อปอ วันนี้เชลซีเล่นในบ้านถือว่าต่อไม่แพง แล้วก็มีโอกาสออกบอลต่ำใน rate สอง ลูกครึ่งควบ สาม ด้วยนะครับ ด้วยแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ของลูกทีมปอเชตติโน่นะครับ วันนี้ผู้รักษาประตูจะเป็นเปโตวิชนะครับ เซนเตอร์สี่อ่าเซนเตอร์อีก สอง คนใช้งานเป็นอ่า บาดาชิลนะครับ ยืนคู่กับเทียโกซิลฟาแบ็คขวาเป็นดีซาซี่แบ็คซ้ายโควิล มิดฟิลด์ตัวรับ สอง คนมีกาเซโดยืนคู่กับเอนเอนโซเฟอร์นันเดสและขยับ มูดริกไปยืนปีกซ้ายปีกขวา เผาเส้นอ่าทันโทษนะครับปีกขวาน่าจะเป็นเอียนแมทเซนแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรุกเป็นเผาเส้นหน้าเป้า วันนี้ใช้งานเป็นนิโคลัสแจ็กสันนะครับ ส่วนทีมเยือน สี่ สาม สาม เริ่มต้นด้วยดูบราฟก้านะครับเป็นผู้รักษาประตูสเวนบอตแมนกลับมายืนคู่กับจาเมลลัสเซลอีกครั้ง แล้วก็แบ็กซ้ายดานเบิร์นแบ็กขวา ลิฟราเมนโตนะครับมิดฟิลด์ตัวกลางมีบูโน่กิมาไรส์ที่ผลงานจัดจ้านสุดๆยืนคู่กับไมเล่ แล้วก็ชอนลองสตาฟแนวรุกมีคลัมวินสันยืนไปหน้าเป้า ประสานงานกับเบอร์ยี่สิบสี่ปีกขวา สัญชาติปารากวัยอย่างมิเกลเวรอนแล้วก็ปีกซ้ายใช้งานไปแอนโทนีกอร์ดอนสัญชาติอังกฤษ นะครับสวมเบอร์สิบวันนี้ก็ยังดูว่าเชลซีจะ เล่นเกมรุกใส่เนลสันแน่นอนนะครับเล่นในบ้านด้วยเลทต่อ เสมอครบครึ่งหรือว่าเลทต่อครึ่งลูกผมยังมองว่าเนลสันเป็นทีมที่แข็งแกร่งแต่ว่าเชลซีเล่นในบ้านดูแล้วห้าม แพ้เด็ดขาดนะครับยิ่งเป็นบอลถ้วยด้วยผมว่าเชลซีก็มีโอกาสเก็บชัยชนะต้องชนะนะครับวันนี้เชียร์เชลซีเลทต่อ ครึ่งลูกดูถ้าเชลซีน่าจะชนะได้ครับ คู่ถัดมาเอเวอร์ตันเปิดกูดิสันปาร์คพบฟูแล่มนะครับเป็นเจ้าบ้านต่อฟูแล่มเลทต่อปอนะครับ over under ที่สองลูกครึ่ง ผลงานในลีกเอเวอร์ตันกลับมาฮอตอีกครั้งหนึ่งนะครับหกนัดหลังสุดชนะห้าแพ้เกมเดียว ส่วนฟูแล่มเล่นเกมเยือนในลีกเก้านัดแพ้ไปถึงห้าเกมสถิติคู่นี้ เอเวอร์ตันสู้ฟูแล่มไม่ได้มาสี่เกมติดแล้วนะครับ ก็เกมล่าสุดเอเวอร์ตันเพิ่งไปเยือนเบอร์ลี่ในเกมลีกชนะ สองศูนย์ เป็นการเก็บชัยชนะทั้งเหย้าทั้งเยือนสองอ่าทานโทษนะครับสี่นัดติดต่อกันสิบนัดหลังสุดเอเวอร์ตันทำเงินไปทั้งหมดแปดนัด ส่วนทีมเยือนฟูแล่มล่าสุดไปพ่ายนิวคาสเซิลหนึ่งบ้านด้วยสกอร์ สามศูนย์ เอเชียนี่กับ หยุดการทำเงินนัดที่สี่ติดต่อกันแล้วนะครับดูแล้วเลทต่อปอ ถ้าดูสถิติฟูแล่มทำเงินมาโดยตลอดแต่ว่าเอเวอร์ตันเล่นในบ้านนาทีนี้ก็ พูดยากนะครับเรามาดูตัวกันดีกว่านะครับ สี่ สี่ หนึ่ง ของเอเวอร์ตันฝั่งซ้ายผู้รักษาประตูเป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับเซนเตอร์เจมส์ทาคอฟสกี้ยืนคู่กับเบรดเวตแบ็กซ้ายไมเคิลเลนไมเคิลเลนนะครับแบ็กขวาแปเตอร์สัน มิดฟิลด์ตัวกลางสองคนคือการ์เนอร์ยืนคู่กับโอนาน่านะครับ ปีกซ้ายดวยแม็กนิลแล้วก็ปีกขวาแจ็คแฮร์ริสันมิดฟิลด์ตัวรุก นี่ใช้เป็นอานาลคูเนเฟลนะครับแล้วก็หน้าเป้าเป็นเบโต้ ส่วนฟูแล่ม สี่ สาม สาม เริ่มต้นด้วยเมรกโดริกนะครับผู้รักษาประตูแล้วก็อิซาดิยอฟ ยืนเซนเตอร์คู่กับคาวิลแบสซี่แบ็กซ้ายเบลโดตูเร่แบ็กขวา ทิโมธีคัสเทชนะครับแล้วก็มิดฟิลด์ตัวรับมีปาริญญา ประสานงานกับทอมแคนนี่แล้วก็เปเรล่าแนวรุกใช้งานเป็นโรดิโกมูนิชคาวาโยยืนควบแฮร์รี่วิลสันและบ๊อบบี้เรด วันนี้ดูแล้วตัวเจ็บทางฝั่งเจ้าบ้านกับทีมเยือนพอๆกัน ถ้าชอบผมยังชอบไปที่เอเวอร์ตันมากกว่านะครับวันนี้ผลงานในบ้านจัดจ้านเชียร์เอเวอร์ตันเลทต่อปอเชียร์ได้ครับ อีกคู่หนึ่งเป็นทีมลองบ่อนเจอกันนะครับ วันนี้พอร์ตเวลเปิดเวลพาร์คเจอมิดเดิลสโบ เป็นทีมเยือนมิดเดิลสโบมาต่อพอร์ตเวลครึ่งลูก over under ที่ สอง ลูกครึ่ง ควบ สามมิดเดิลสโบทีมเยือนอยู่ในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ อยู่อันดับ สิบสาม นะครับ วันนี้ต้องมาเจอพอร์ตเวลในบ้าน ซึ่งเป็นทีมลีกวันอยู่อันดับ สิบห้า เลย คู่นี้ไม่เคยพบกันเลยนะครับ แต่ว่าพอร์ตเวลล่าสุดเพิ่งเฉือนวีแกนแอตเลติกมา สามสอง พวกเขาไม่แพ้ใครมา สาม นัด แล้วก็ทำเอเชียลีกด้วย ส่วนทีมเยือนมิดเดิลสโบเพิ่งไปเผาหัวสวอนซีมา สองหนึ่ง หลังจากที่แพ้มา สาม เกมติดก็ไปชนะสวอนซีได้นะครับ วันนี้ยิงประตูเฉลี่ยมิดเดิลสโบดีกว่า เลทต่อครึ่งลูกดูแล้ว ก็ถือว่าไม่แพงนะครับ ยังไงชอบมิดเดิลสโบเลทต่อครึ่งลูกเชียร์ได้ครับ คู่ถัดมาลาลิกาสเปนอีก สาม คู่ด้วยกันนะครับ คู่นี้เวลาตีหนึ่ง เราอยู่ที่แกมโปวาเลกัสนะครับราโยบาเยกาโนเปิดบ้านเจอบาเลนเซีย เป็นเจ้าบ้านต่อบาเลนเซีย ราคาปอหรือเสมอก็ครึ่ง over under ที่ สอง ลูกควบ ราโยอยู่อันดับ สิบเอ็ด ไม่น่าเชื่อเปิดบ้านต่อบาเลนเซีย ซึ่งอยู่อันดับที่ สิบ นะครับ ฟอร์มปัจจุบันนี้เจ้าบ้านก็ไม่ชนะเลยนะครับ เสมอ สาม แพ้ สาม ส่วนทีมเยือน หก นัดชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สาม สถิติส่วนตัวราโยเจอบาเลนเซียดีมากนะครับ เอเชียนะครับ สิบ นัดทำเงินเหนือบาเลนเซีย แปด ครั้ง และแพ้บาเลนเซียเกมเดียว ที่เหลือเสมอไป เจ็ด แพ้ หนึ่ง ชนะ สอง นะครับ เกมล่าสุดราโยไปเยือนโอซาซูน่าแพ้มา หนึ่งศูนย์ ก่อนหน้านี้เล่นในบ้าน ยันเสมอเซลตาบิโก้ ศูนย์ศูนย์ และไปเยือนดิปอร์ติโวชนะ สองศูนย์ นะครับ ดูแล้วสถิติ ราโยเล่นในบ้านเองก็ถือว่าเป็นบ่อนแพ้ยาก แปด นัดเสมอ ห้า ครั้ง ชนะ หนึ่ง แพ้ สอง ส่วนทีมเยือนบาเลนเซียเพิ่งเปิดบ้านยันเสมอบาร์เซโลนามา หนึ่งหนึ่ง กลับมาทำเงินได้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่แพ้มา ห้า เกมติด วันนี้ยังมองว่าบาเลนเซียมาเยือนแล้วยิงประตูเฉลี่ยพอๆกันเลทต่อแค่ครึ่งลูก หรือว่าต่อเสมอก็ครึ่งเนี่ย ราโยมีโอกาสยันเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นเชียร์บอลลอง ขออนุญาตลองบาเลนเซียเลทลองปอเชียร์ได้ครับ คู่ถัดมากานาดาเจอเซบียาเวลาตีสามครึ่งนะครับ เป็นเลททีมเยือนเซบียามาต่อกานาดาด้วยเลทเสมอและเลทเสมอครบครึ่ง over under ที่ สอง ลูกครึ่ง กานาดาอยู่อันดับ สิบเก้า หก นัดหลังสุดเสมอ สอง แพ้ สี่สถิติไม่ดีเลยนะครับ ส่วนเซบียาฤดูกาลนี้ไม่น่าเชื่อตกไปอยู่อันดับ สิบเจ็ด เล่นเกมเยือน เจ็ด นัดยังไม่ชนะเลยนะครับ หก เกมหลังสุดไม่ชนะเหมือนกันเสมอ สาม แพ้ สาม ล่าสุดเซบียาเพิ่งเปิดบ้านอัดกานาดามา สี่สอง ในปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ แต่ว่าเกมนอกบ้านเนี่ยผมยังมองว่าวันนี้เซบียาเองไม่ดีเลยนะครับ สิบ นัดหลังสุดทำเงินอยู่ครั้งเดียว พวกเขาทำเงินไม่ได้ติดต่อกันมา เก้า เกมติด ล่าสุดเพิ่งเปิดบ้านพ่ายเกตาเฟ่มา สามศูนย์ พวกเขาชนะเกมเยือนนอกลีกเกมเดียวนะครับ เป็นเกมบอลถ้วย ชนะแอตแลนติโกเอสตอยามา สองศูนย์ เลทต่อ สอง ลูกครึ่งก็หลุด เพราะฉะนั้นดูแล้วกานาดาวันนี้เล่นในบ้านต่อปอ หรือต่อเสมอผมยังมองว่า กานาดาเนี่ยอยู่เลทเสมอมีโอกาสหรือเลทรองปอเชียร์กานาดาบอลรองปอเชียร์ได้ครับ คู่สุดท้ายแอตแลนติโกมาดริดวันนี้เปิดบ้านพบกับเกตาเฟ่ ต่อเกตาเฟ่เลทลูกควบลูกครึ่ง over under ที่ สอง ลูกครึ่งเลยนะครับ แอตมาดริดอยู่อันดับที่ สี่ เกตาเฟ่อยู่อันดับ แปด สถิติส่วนตัวยังมองว่าในบ้าน แปด นัดชนะรวด ของแอตมาดริดเหนือกว่าเกตาเฟ่อยู่อันดับ แปด เหนือจริงแต่ว่า เก้า เกมเยือน ชนะเกมเดียวเสมอ สี่ แพ้ สี่ และสถิติ ภาพรวมแอตมาดริด สิบ นัดหลังสุดไม่เคยแพ้ให้เกตาเฟ่นะครับ ถึงแม้ว่าล่าสุดจะไปเยือนบินเบาแพ้มา สองศูนย์ แต่ว่าเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพิ่งเปิดมาเอาชนะลาซิโอมา สองศูนย์ แล้วก็เอาชนะ อัลเมเรียมา สองหนึ่ง ยังพอเก็บเอเชียนคัพได้ ส่วนเกตาเฟ่ฟอร์มดุเลยนะครับล่าสุดไปเยือนเซบีย่า ชนะมา สามศูนย์ แล้วก็ สิบ นัดพวกเขาแพ้เกมเดียวเอเชียนคัพสิบ นัดทำเงิน เจ็ด ครั้งถือว่ายอดเยี่ยม เลทเปิดมาต่อลูกครึ่งของแอตมาดริดดูแล้วน่าจะแพงไปสำหรับเกตาเฟ่คู่นี้ลองเกตาเฟ่เลทลองลูกครึ่งเชียร์ได้ครับ ขออนุญาตทวนนะครับวันนี้หกคู่คู่แรกให้เชลซีเลยนะครับ ต่อนิวคาสเซิลเลทต่อปอเชียร์เชลซีครับ คู่ที่สองชอบเอเวอร์ตันอยู่นะครับเลทต่อปอเชียร์เอเวอร์ตัน คู่ที่สามชอบมิดเดิลสโบนะครับเลทต่อครึ่งลูก คู่ที่สี่ชอบบาเลนเซียเลทลองปอ คู่ที่ห้าชอบกานาดาเลทต่อปอ หรือแอตทันโทนะครับเลทลองปอ และคู่สุดท้ายชอบบอลลองเกตาเฟ่เลทลองลูกครึ่งเชียร์ได้ครับทั้งหมดเป็นทีเด็ดประจำวันอังคารที่ สิบเก้า ธันวาคมพรุ่งนี้วันพุธยังมีเกมใหญ่มาแนะนำเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับยังไงวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ